ทุติยบทพจน์มาแล้วเล่าจะเรื่องพระเจ้าชนะยักขาอาลวกะยักษ์ผู้โทสาองค์พระพุทธาเมตตาโพธิฮือ ตามนิทานตำนานก่อนกี้เขตอาลวีเมืองนั่นมีเต้าพญาปกครองเป็นจั่นมีวันหนึ่งหันราชาออกไปป่าไม้ไล่ฆ่าสัตตาที่ในพนาอาลวีหันปัดลงเสนามาไก่เสียงทานซ้ำไปจวบด้วยหมู่ยักษ์ หมู่เขานั่นนาปากันมายับป่อพญาเจ้าราชาฮือหัวนายักษ์อาละวกากินเป็นพุนจาอิ่มต้องปุ่มไส้ ส่วนองค์ราชาห้องบ่เป็นให้มาตุกดวงไทยบ่น้อยเลยบอกยักขาถ้ากินหม่อนน้อยสูก็ได้ค่อยคนเดียว ก่อนสูปล่อยข้าปิกไปบ่เหลียวบ่ใจคนเดียวที่ได้กราบกว่าหมู่จุมเจ้าเมืองหมักตาหลายหน้าข้าจักส่งมาฮือเกี้ยวเป็นกรรมสัตว์จริงบ่มีกฎเลี้ยวว่าถ้าสู่เจ้าปล่อยไปอาละวกะยักขี้ปุ่มใสว่าจักปล่อยไปฮือสู่เมื่อบ้านแต่อย่าลืมกำปู่จ๋าปากต้านจุงส่งคนมาอย่าพักวันหนึ่งละคนมายังสำนักเป็นของกินข้าในดงพญาตนนั่นพ้นจากไต่หงฟังเฝ้าเลลนปิกบ้านเมืองเจ้า แล้วก็ส่งคนมาฮือยักเท่ากินเลี้ยงอินทรีย์อิ่มต้องเจ้าเมืองตั้งหลายได้ตุกโศกห้อนย้อนกัวถูกอันส่งไป เป็นอาหารยักษ์เท่าขี้ปุ่มใส่ปากันลำไหลน้ำให้ย่อยหน้าพระพุทธองค์ทรงญาณอาจกล้าหูว่าเจ้าเมืองโศกตุก มหาคุณนาขององค์พระพุทธจิตพระสาบได้ด้วยญาณออกจากเขตค่ายมหาวิหารเข้าหิมวันตีอยู่ยักษ์เท่า ซ้ำว่าพญายักษ์บ่อยู่เฝ้ายังตีเขตหันแดนมันองค์พระพุทธมาสัตตหันตีนั่งของมันมีอยู่ตีหัน พระพุทธองค์บ่ทรงสล่างขึ้นประทับบนตีนั่นอาละวกะโตสะขุนจำมหันแต่นอันจองงามมีสมณะมานั่งบ่ถามส่งเสียงคำรามคูดังบ่น้อยว่าสมณะจุงฟังกำถ้อยสู่หยังอวดดีมาพัก อาสนากูตีในสำนักบ่ถามพอเจ้าสักกำลุกขึ้นเดี๋ยวนี้มันบอกขึงขังองค์พระพุทธังลุกยืนตีหัน อาละวกะดีใจเสียงท่านหันพระทรงญาณบ่คัดมันกึดในใจว่าสมณะตนมากด้วยฤทธีฟังกำมันสั่งดังว่าดีหลีเลยบอกมุนีนั่งลงตีหัน องค์พระมุนินยินกำกล่าวต้านก็ประทับลงบ่จ้า มันซ้ำยกมือขึ้นจี้วัดว่าว่าจุงลุกขึ้นอีกตีองค์พระพุทธวิสุทธิ์ใสสีกับบ่ยินดีปังกำยักเท่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าจุงฟังเอาเนอยักว่าต้านวอกเฮาลุกจากประทับอาสนะนี้ของนายเฮาก็ลุกแล้วบ่หนีไปไหนย้อนมุนีนายบ่ได้ขอเจ้าถือวิสาสะมานั่งอยู่เฝ้าเฮาจิงลุกขึ้นบ่ค้านแต่หนนี่เฮานั่งบุญห่านย้อนว่าสู่อันนิมนต์มาบอกคือลุกดูขาดเหตุผลพระผู้วดลบอกฮือยักเท่า อาละวกะฟังพระเป็นเจ้าเทศนาธรรมฮือหู้ยังบาปเลยบุญติทัศลู่สั่งสอนปู่อู้ต่างดี ด้วยอาสไลเอาซึ่งขันตีเป็นปารมีที่เคยได้สร้างอาละวกะคายจากกระด้างตั้งใจฟังธรรมพุทธะและสมทานจักตั้งใจละต่างบาปใบอาธรรมขอถือพุทธธรรมะพระสังเป็นสรณังนำมาน้อมไว้ บาปกรรมตั้งมวลบ่คดเข้าใกล้ตั้งใจสร้างโดยกรรมดีโดยใจจะนะพระชินสีโพธอาลวีฮือหายกระด้าง ขอใจอย่ามงคลบันดลทุกด้านฮือต้านตีคาเตี่ยงแต่สะปะภัยพานฮือก้านยอมแป้อย่าเจ็บป่วยไข้เนอนายพาหุงบทสองม่อนได้ขยายขอจบบรรยายเต่าอีก่อนเจ้าเต่านี่วาดวางลงก่อนแลนายเฮย